มาครับหอยจุ๊บอ่ะมา
ครับผม
อ่ะทำไมต้องตัดหัวทำไมต้องตัดหัว
อ๋อต้องตัดก้นครับผมใช่ครับตัดก้นเพื่อที่จะ
ตัดก้น
เอ่อเราจะจุ๊บฝั่งนี้นะครับ
อ่า เอาเวลาจุ๊บกี่จังหวะกี่จังหวะ
อ่า ผมจะดูดประมาณสองจังหวะครับผม
สองจังหวะ
ครับเพราะว่า
ทำไมต้องสองจังหวะ
จังหวะแรกเนี่ยก็คือมันจะออกมาไม่หมดครับ
อ่า
เพราะว่าในในหอยจะมีจะมีฝาปิดอยู่ครับ นี่ครับประมาณช่วงนี้
อ่า
แล้วทีเนี้ยพอจุ๊บจังหวะจังหวะแรกใช่ไหมครับฝาอัดจะมาอยู่ประมาณนี้
เออ
แต่พอจุ๊บจังหวะสองเนี่ยหลุดออกให้หลุดออกมาเลยนะครับ
อ๋อให้มันมาจ่อให้ตัวมันจ่อก่อน
แล้วก็ ใช่ครับผม
แล้วลิ้นอ่ะลิ้นอ่ะลิ้นต้องใช้ไหม
ลิ้นต้องแบบดุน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 ตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับ
อ่าอ่า
ใช่
อ่าสาธิตเลยสาธิตเลย
ครับผมอ่ะสองจังหวะนะครับ
สอนจ่อ
อืม อ่าแล้วก็ จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ มีอีกแบบหนึ่งที่แบบ ในกรณีที่ ดูดไม่ออกนะครับฝาติด
ฝาติด
อ่าสมมติว่าดูดไม่ออกอ่า
อ่าฝาติดฝาติด
ฝาติดอยู่
ฝาติด
เราต้องมาดูดที่ก้น
ต้นอยู่ที่ก้น
ใช่ครับก้นตรงนี้
อ่าแล้วลิ้นอ่ะลิ้นลิ้นลิ้นต้องใช้ลิ้นลิ้นโดนหอยไหม
นะครับ อ่าดุนดุนนิดนิดอ่าตรงนี้ดุนดุนนิดนิดเราจะรู้สึกติดตุยตรงตรงตรงก้นเขานะครับนี่ครับดูด
ต้องลิ้นดูนี่ ตุยตุยแล้วก้นหอย
อ่านี่ครับ
มายังมายัง
นี่ครับออกมาแล้วนิดนึงอ่านี่นะครับแล้วทีนี้เราก็ทีเดียวเลยแต่ว่าก็ใช่
ออกมาแล้วนิดนึงอ่า ดูทีเดียว อันต้องใช้ลิ้นดุนด้วยไหม
ดุนดุนไว้ไม่งั้น
ดุนดุนไว้
ไม่งั้นเดี๋ยวฝาตรงนี้ครับมันจะมาติด
โอเค
ติดที่คอนะครับอ่า
โอเค
อ่า นี่ครับผม อันนี้คือฝาหอยอ่า
อันนี้เรียกว่าเทพหอยเรียกเทพแห่งหอยเลยเนี่ย
แจมครับผม